สบายดีตอนเช้าวันที่ สิบเจ็ด ออกเดินทางไปต่างเมือง สองร้อย กิโลเมตร ขาวๆข้างทางมันหิมะตกเมื่อคืนนี่ กะยามันตกกะ มันก็สิหมดไปอยู่ดอก นะ หิมะมันก็เปื่อยเปื่อยไปแหละ นอก ออกไปนอก ภาคเหนือนะ งามบ่ทุ่งนาพุ่นนะ สีขาวๆ อันนี้ทางเขาให้ผ่านนี่เด้ ถ้าซากมาข้างนี้ข้าง ขวาไว้ข้างซ้ายนี่ ให้ผ่านได้ นี่ ผ่าน งามบ่ทางบ้านคอย จะเป็นหยังทางนี่โค้งย้อนอีหยังล่ะมันฟาร์มมาก่อนหรือทางมาก่อนอะไรหยัง งามบ่พุ่นน่ะภูเขาพุ่นน่ะเบ้ย Along the Highway สิบหก ตามถนนเลขที่ สิบหก เหนือ มาจากมาจากตะวันออก สอดตะวันตก นี่เด้อันขาวๆข้างทางนี่แปลว่ามันกลางคืนแล้วมันเป็นแสงสะท้อน เอ้งัวพุ่นน่ะอ้ามันกินหญ้า เอ้อกินเฟืองอะนะ ว่าภาษาอังกฤษว่า hay เฟืองนั่นแหละแปลความลาวกันนะ เอาเดี๋ยวคนทางผ่านนะ ขี่มาประมาณ สามสิบ นาทีก็มาฮอด บ้านนี่ บ้าน Native Indian บ้านคนอินเดียแดงนะ เขาเรียก reserve ขายบ่ได้อะนะ reserve มีแต่คนอินเดียอินเดียแดงอยู่ โอ้เพิ่นน้ำไหลลงไปเลยเด้ๆๆนี่บนตักปลาปลาขึ้นจังได๋ก็ได้เห็นเด้ คนเขาตักปลาแคนยอนเกินนั่นนะ แก้ง ในบ้านเขา บ่เป็นตาอยู่ดอกอันนี้บ่อยู่ดอก ก็ให้แต่พวกอินเดียนอินเดียนอยู่ นี่โบสถ์บ่อันนี้ของเรื่องจอมภู ก็ไปเหตุการณ์ก็ไปเหตุการณ์อยู่เมืองก่อนพุ่นแหละพวกนะ โอ้ they build a new one ว่ะ How much get sixty-five huh? The same as me เด้อบ้าน reserve บ่จับจองไว้บ่ภาษาแปลของลาวว่าโอ้ทำความสะอาดตัวมันนี่แปลนมันนี่นะเออกี้ตะกี้บ่เห็นนะมันนี่จังได๋ยามมันอันนี้ยามหิมะยามนี่มันก็เห็นนะมันปะป่าป่าไม้โป่งแล้วบ่เห็น Along the highway ตามถนนเลยสีขาวๆในหิมะแล้วนะระหว่างนี่เส้นในไฮแลนด์เจ็ดสิบโอ้นี่ได้เอานี่ไปคือเมืองลาวตัดไปเดี๋ยวทาสีสีแดงสีหยังก็เจ็ดสิบเลยคุณขึ้นนั่นค่อยตอนนั้นมาลดลงมาเก้าสิบมองนะเออร้อยฮะเจ็ดสิบ speed up reserve อะไรคนเฮาอยู่ไว้
Are you doing? Huh? What are you doing?
อันนี้เฮือนหลังนี่ถึกเลขบ่บ่งามดอกรถบักหลายรถเก่าโอ้สมาปิเอ๊ะหกจังภาษาอังกฤษจังแล่น speed บัดนี้พอให้ speed ได้ไปอีกประมาณสามสิบกิโลเมตรจะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งเมืองหนึ่งบ้านหนึ่งตัวนั้นจะไปต่อตัวนั้นบัดนี้มาฮอดกลางป่าบัดนี้งามบ่พุ่นน่ะเมฆลอยอยู่ภูตัวนั้นอันนั้นก็ฮอดบ้านนั้นอันนั้นบ้านอินเดียนแดงฮะมีบ้านเดียวนั่นแหละที่มีครัวข้ามจะหน่อยลงค่อยไปนี่ไปฮอดบ้านรถโรงหมออันนี้สะพานบ้านน้อยๆอยู่ในแคมทางบ้าน reserve ของ Native Indian ชนเผ่าอินเดียนอินเดียนแดงหกสิบกิโลเมตรแล่นเลขครัวนะมีบ้านตัวเดียวนี่แหละมีครัวข้ามอยู่ในถนนเส้นนี้ อันนี้หลายแต่แต่มาแต่เห็นตลอดบ้านเป็นตาอยู่บ่นี่เด้อะงามบ่บ่ให้อยู่ก็บ่อยู่ดอกและเขาบ่ให้เราอยู่อีกมีแต่บ้านจะไปอีกประมาณสิบหลักบ่มันจะมีบ้านอีกบ้านหนึ่งโอ้งามเลยพุ่นน่ะเออพุ่นน่ะ
Snow ตก
เหี้ย
ว้าว
หิมะตกงามบ่พุ่นน่ะ
งาม
เอองามอีหลีพุ่นน่ะเบิ่งในกล้องงามบ่หรือบ่เบิ่งเด้อเบิ่งอยู่ในสายตานี่บ่งามอยู่นี่เลาะตามตามแคมน้ำแล้วบัดนี้เด้น้ำโอ้ย่างข้ามก็ได้บ่บางบ่อนนี่เด้จะฮอดทางแบ่งไป阿拉斯กาเนี่ยทางตัวนี้ทางขวามือนี่ไป阿拉斯กาบ้านอินเดียนแล้วก็บ้านน้อยหนึ่งเข้าไปในนี่ห้าหลักก็ไม่อีกสาวหลักสาวหลักก็แม่นอีกบ้านคันบ่มีบ้านไป阿拉斯กาแต่นี่มันก็แก๊สน้ำ gas station แก๊สน้ำมันปั๊มน้ำมันนี่ North Alaska State ออกไปอีกเก้าสิบกิโลเมตรก็ฮอดเมืองสิสิไปนะงามถนนเส้นนี้นะบ่มีหิมะทางนี้ <laughs> บ่มีหิมะฮะแล่นร้อยบัดแล่นร้อยได้ไหมบัดนี้ฮะแล่นร้อยได้ร้อยก็ร้อยสิบร้อยห้าร้อยสิบพุ่นแหละร้อยซาวก็ได้ถ้าบ่มีตำรวจลางเทื่อตำรวจไปนั่งอยู่หน้าขึ้นภาคเหนือถนนเส้นนี้ไปหมดสุดชายแดนแคนาดาอีกยามนั้นเขาเจ้าก็มาขายหมากไม้หมากตอกอยู่นี่มีปลาเห็ดแหน่ปลาเห็ดพายบ่บ่มีรถหลายอย่าเบิ่งก่อนสบายครับนะโดนๆเห็นเทื่อหนึ่งบ่คือประเทศลาวหลายอีหลีลาวหลายกว่าบ่สู้มีปานใด ຈະນັ້ນກໍມີ ຕໍ່ໄປນີ້ກໍບ່ອນພັກລົດ ໄປຍ່ຽວໄປຖ່າຍສະມາປີ ໄດ້ມີ Wi Wi-Fi ພ້อมนะอยู่ในนี่ ຟຣີ Wi-Fi อยู่ในนี่ <laughs> นี่เด้ ป่านั่นเลย จากนั้นพุ่นแหละพวกก็อยู่เมืองนั่นเอง เมืองใหญ่ใหญ่ใหญ่เติบเมืองในภาคเหนือ มีสองเมืองที่ว่าใหญ่ คักบ่ทางงามบ่ ไฮเวย์ตัวนี้ ไฮเวย์สิบหกเขาเอิ้นนั่นน่ะ ยาวแต่พุ่นแต่ว่าตะวันแต่โตรอนโตบ่หรือไสน่ะ สักทางนี้ก็แม่น้ำเด้ เลาะตามแคมน้ำไปแล้วนี่นี่ๆเลาะเลาะไปนะ เออ บ่มีหิมะจะเบิ่งเอาทางเทิงภูเพิ่นก็เลย อ้าวงามเลยพุ่นน่ะโอ้ย เออ ทางแซงพุ่นนี่ มอ มีบ่อนแซงเมืองลาวนี่แซงหมดทุกบ่อน นี่เขาต้องมีบ่อนแซงแต่ก็แซงได้หลายบ่อนอยู่ครับอยู่พี่ มันไปเลาะตามตามภูเขาอะนะ เอ่อ ป้าย construction คือก่อสร้างทางข้างหน้านี่โอ้ยยามนี้ก็มีอยู่นี่ ยามนี้ก็มีเขาเฮ็ดเฮ็ดทาง อันนี้ป้าย ลดความเร็วลงไปนั่นเลย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ รถแก่น้ำมันทางหน้านี่โอ้ย ห้าสิบ ข้างหน้า
Why you open it?
เออ Don't eat when driving.
Huh?
ก่อสร้าง Prepare to stop เตรียมจะหยุด มีไฟแดงอยู่กลางป่ากันนะ <laughs>
Safer home.
ฮะ
Safer home.
Single lane
<laughs> Should have bought two.
มีไฟ แดง
I think they sell at Safeway.
ธรรมดาเขาเอาคน
เซเว่
เอาไปแหละ ไฟแดง ไฟเขียวมันนี่ ก็ไม่ได้ดีก่อนเอาคนมาเสียเงินละลาซื้อทีเดียวแล้วเลย โซล่า ก็เห็นทางเพราะ มันเจือนกาว่านะ นี่ มันไกลไกลแต่ฟัง บ้านนอกก็มีไฟในป่าก็มี รถพลายทางเนี่ย รถบัส โรงหมอที่นี่ รถส่ง คนไปหาหมอ ร่องรอยควนควนอย่างไรนะไฟใหม่ยังไม่ป่าบ่แม่นดาว นะ Along the highway sixteen with what's that รถโดนนี้รถคันหนึ่งมา ควนอยู่จังไรนะ ไหม้เฮือนวะบ่แม่นติ With the burn wood. I do not see it. Far away from the highway. เอ้ย บ่มีจักโอ้มีคันเดียวรถนี่ รถโดนมีเทื่อหนึ่ง <laughs> สบาย ทางนั้นยังเม่นทางต่อไปข้างตอนนั้นเองแฮงก็ แฮงก็บ่มีรถ รับตาขับบ่ซั่น ได้คนลาวบ่มาขับพี่บ่เนี่ย โอ้มาฮอดบ้านนี่แหละเมืองอันนี้แหละ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วยังอีกหกสิบ เจ็ดหลัก นะ เขาเอิ้นเฮเซตัน ตัวใหม่ตัวเก่าทางในบ่ บ่ บ่อนพักผ่อนเขา Hasten. At that time we have been there, right? Up up the hill, right? Right? The hill there?
Yeah.
You can see the town. How much the gas in here, huh?
One sixty-two เป็น bad. โอ้ big hotel, a lot of people พุ่นน่ะเปิด อืมเมืองน้อยๆนี่ Hay Hazelton gas เนี่ย cheap fifty-nine point nine this one sixty-two point nine the same town, not too far. อ๋ออ่าขึ้นค่อยตัวนี้จิ้วดิวสองเลนบ่ได้นี่ค่อยนี่ก็ได้อ่ามีรถกำพร้าตัวเดียวแล่นทางหน้านะคันหนึ่งมาอีกแซงสบายเขาคนลาวแฮงง่ายนั่นนี่บ่อนแซงเขาเขาให้แซงเขาเอิ้น passing lane งามบ่ highway วะนะ Along the highway มีหิมะข้างทางหน่อยหนึ่งก็สิหมดแล้วมันก็แล้วหมดเดือนนี้ก็หมดแล้วในวันที่สิบเจ็ดแหละอีกสิบสามมื้อรถก็บ่หลายบ่งามบ่วะนะถนนภูอันนั้นได้จำอันนั้นบ่บ่เห็นปานใดตัวเขาเจ้าว่าธาตุยามแล้งหิมะออกหมดนะนี่ฮะงามบ่ Be careful, they have police around. Along the highway. เอ้เราเบิ่งเลยขาวๆทางหน้าข้างๆนี่ว่าน้ำตกลงมานะนี่นี่คันคันมันเปื่อยมันก็ตกน้ำลายน้ำเลยเลย เลาะตามแคมน้ำตามผา ผาเขาทางเทิงนี่รถไฟทางเทิงนะ โอ้รถรถมีรถแก่แก่รถใหญ่มารถหยังมารถหนักมาแล้วเพิ่นน่ะพุ่นน่ะแก่หยังไปแล้วพุ่นน่ะแก่เฮือนไปแล้วเบอร์เกอร์เขาเฮ็ดอยู่ไสนะนะเออ waterfall Waterfall See train where train เนี่ยโอ้แม่มึงโอ้ว่าเฮาไวมันแฮงไวกว่าเฮาอีก
Good nap, Mom. Half an hour.
อ้าวรถแก่รถใหม่แล้วบัดนี้พุ่นน่ะแก่ไปแก่มาอยู่นี่นะสิไปเฮ็ดหยังบ่อคำบ่จังโอ้ยงามบ่บ่มีรถจักคันอยู่นะเออเออว่างถนนหยุดนี่มีไฟแดงอีกมาเข้าก่อสร้างเฮ็ดอีหยังอันนี้บ่เคยได้ไปก่อนจักเทื่อเออทางเฮาบ่มีบ่รถเขาเขาบ่จ้างอะบัดนี้จ้างคนมาโบกรถเขามีไฟแดงมาให้ไฟเขียวบัดนี้ Stupid นานแท้อันนี้ก็ได้อืมมันมีมีเออเฮ็ดให้เขาย้ายอันคอนกรีตหั่นบ่ เออไฟเขียวอีก <laughs> อยู่ในป่าในดงกันเลยอันนี้เขาเฮ็ดอิหยังอันนี้เห็นเด้สิแม่นตะฟังเจือนตะฟังเจือนอีหลีนี่แม่นอยู่บ่ล่ะโอ้ตะฟังเจือน มีอันนี้อีก มีไฟแดงกลางป่านี่มาฮอดเมืองหนึ่งเมืองเทรัสสเกลบ่ชั่งน้ำหนักข้างซ้ายมือนะกำลังเข้าเมืองสเกลชั่งน้ำหนักโอเพนเด้ออกไปนี้มีให้ออกไปอืมบ่บ่บ่อันเด้บ่ชั่งน้ำหนักของเขาโอ้ตัวนี้เห็นไหมแล้วก็ออกมานี่เข้าเมืองแล้วเทรัสนะสองร้อยกิโลเมตรสองชั่วโมงซะเมืองนี้บ่มีหิมะเมืองนี้ <laughs> มาใกล้น้ำทะเลเด้ใหญ่เด้อตัวนี้ก็ได้แผ่ออกไปบัดนั้นล่ะเบิ่งก็บ่วงวงแหวนนั่นนะวงแหวนอยู่แคนาดาก็มีอยู่บ่นี่เป็นตาซังตัวนี้น่าจะเฮ็ดไฟแดงใส่เด้อเดี๋ยวนี้แม่นหยังนั่นขัวดอกไฟทางกงกงลงรถดอกไฟอยู่ลาวกงขึ้นเข้ามาในเมืองแล้วนะจักแม่นหยังอันเหลืองๆน่ะบ่เข้าใจเขาเขาตะกี้มันอิหยังเขาบ่ฮอดบ่ฮอดดาวน์ทาวน์แต่บ่ในเมืองพุไปไกลเติบเมืองเทรัสชื่อคนชื่อนามสกุล อ๋อพนรถมันมันจอดดอกมาโฮงมอยเนี่ย
You might have to walk.
You drop off me and
บ่มีหมองจอด
You want me to drop you off?
Yeah. เอ้ารถอืม Go over there.